โอ้ยสายอะเนี่ย จับเพื่อนดีกว่า นี่เธอ จะใส่ชุดนอนทำไม
อ้าวเธอมาแล้วเหรอ
เออเขาไปโรงเรียนกันหมด
ฉันยังไม่ได้แต่งตัวเลยฉันไปแต่งตัวก่อนนะแป๊บนึง
ผมยาวนะ
เออเดี๋ยวไปตัดผมดีกว่านึกออกแล้วผมยาวด้วย
เขา
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
เธอไปเอากระเป๋าด้วย
เออลืมกระเป๋าแป๊บนึง ได้กระเป๋าแล้วไปโรงเรียนดีกว่า
โอ้ยสายกันหมดแล้วเนี่ยแล้วมาสองคนเนี่ย
โอ้ยเธอขับรถดีๆสิ
โอ้ยเมื่อกี้ท่าอะไรวะ ท่าเหมือนเราเดินอะไรนะที่เรา เดินอะไรไม่รู้ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีทำไมมาสายแล้วพวกเธอสองคนน่ะ
ต้องพูดค่ะ เดี๋ยวเพจติดปาก
เดี๋ยวจะให้สอบตกกันให้หมดเลยเด็กพวกนี้
ช่างค่ะเดี๋ยวหนูเขียนเอค่ะ
เธอครูมาแล้วทำไงดี
ไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้เราแอบคลานเข้าห้องไปครูจะได้ไม่เห็น
ครูไม่เห็นหรอก
คลานไปเข้าทางหลังห้อง
นี่คานข้างหลังนี่ได้ไหม
ไปเข้าประตูหลังดีกว่านี่ไงไปเธอคลานไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
เธอไปก่อนนะ
เออเธอรีบไปล่ะ ระวัง ระวังคุณครูเห็นนะค่อยๆเดินเธอค่อยๆเปิดประตูเดี๋ยวฉันตามเข้าไป
ทำกันมาเพื่อนๆบัดดี
เอาเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฉันมาตั้งนานแล้วฉันมาเช้าไหมล่ะ
ทำไมฉันไม่เห็นเธออ่ะ
เอ้าฉันหายตัวได้ไงเธอ
โอเคโอเคฉันไม่คุยกับเธอละ มาแต่ฉันเข้าห้องบ้างละ อุ้ยคุณครูผู้หญิงมาพอดีเลย เธออย่าดังนะอย่าให้ครูรู้นะว่าฉันกำลังคลานเข้ามา ถึงแล้วคุณครูไม่เห็นไม่มีใครรู้ว่าเราแอบคลานเข้ามาด้านหลังห้อง
โอ้ยทำดีกว่าเอาเธอมาได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ฉันก็แอบคลานเข้ามาไง
คณิตศาสตร์อ่ะอุ้ยฉันทำไม่เป็นเลยคณิตศาสตร์โอ้ย
เออฉันก็ไม่เก่งอ่ะ ขอลอกเพื่อนได้ไหมอ่ะ
เธอฉันให้ลอกโอ้ยโอ้ย ฉันลอกคนข้างๆนะ
เธอลอกเพื่อนข้างๆเหรอ
ใช่เธอมา
แล้ว เธอเสร็จแล้วมาให้ฉันลอกบ้างนะ
คือลอกนี่นี่นี่ เขียนอย่างนี้เธอไม่ใช่เขียนอย่างนั้น เธอ
ถูกไหมถูกไหม
ถูกแล้วไป
ไปส่งครูกันเสร็จแล้วได้ไปพักแล้วเย
ค่รู นี่ค่ะ
ไปส่งบนโต๊ะเลยนักเรียน
อีเธอส่งเร็ว
อ่ะฉันส่งบ้างเสร็จแล้วป้าไปกันเถอะ
มา
เย่เสร็จแล้วไปหาอะไรทานกันดีกว่าเพื่อน
เอ๊ะ เธอ
เออเราไม่ได้ทานบะหมี่นานแล้วนะไปทานบะหมี่กันไหม
ไปดิ
ไปขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ขโมยรถผอ.ไปเปลี่ยนสีกันไหม
เออได้การละแกล้งผอ.ดีกว่าเมื่อเช้าผอ.ด่าเราว่ามาโรงเรียนสายใช่ไหม
ได้
เราแกล้งผอ.เลย
ผอ.คะมีคนดื้อในห้องเรียน
มีเด็กดื้อในห้องเรียนเหรอไหนพาฉันไปดูหน่อยสิ
ใช่ คนแอบหลับ มีคนแอบหลับคนหนึ่งก็
แอบหลับในห้องเรียนด้วยเหรอเดี๋ยวจะให้ซ้ำชั้นให้หมดเลย
ดูโทรศัพท์ ชวนกันเล่นอยู่ในห้องกันหมดเลย
ไหนเดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะ
แต่หนูติดแล้วนะหนูเกี่ยวนี่ไง
นี่นักเรียนแอบหลับทำไมอะ ไปเถอะเร็วๆรีบหนี ให้ผอ.อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่พอ น่ะ
ไปเร็ว
ไปดี
แกล้งผอ.กันดีกว่า เมื่อเช้าผอ.ด่าเรา
เออแล้ว
ว่ามาโรงเรียนสายเราต้องแก้เผ็ดผอ.ให้เข็ด
ไม่ต้องกินบะหมี่หรอกเราไปแกล้งผอ.ดีกว่า
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกินวันหลังแล้วกัน วันนี้ขอแกล้งผอ.ก่อน
เออค่อย พรุ่งนี้ค่อยไปกินด้วยกัน
แก้แค้นผอ.ที่ด่าเราเมื่อตอนเช้า
ด่าได้ไงกล้าดียังไม่ด่านักเรียน
เธอระวังรถผอ.จะพังนะอย่าไปชนสิ
เดี๋ยวผอ.รู้ว่าพวกเราแกล้งใช่ไหม
เอาสีอะไรดีครับ
เอองั้นหนูเอาสี
เธอเอาสีนี้ไหมอะ
มิ้นนะ
เอาสีมิ้นท์ก็ได้เนี่ย
เธอเอาสีอะไร
เขียวแก่เหรอ
ไม่เอาฉันเอาอะไรดี สีอะไรดีนะ
สี
ขาวไหม
ฟ้าสีฟ้า
ฟ้าเหรอ
เอาไหม
เออฟ้านี่อ่อนไปหน่อย
ไม่ฟ้าอีกอันหนึ่ง
อันไหน นี่เหรอ นี
นี่ไง
่
ว้าวสีฟ้าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนสีหวานเลยอ่ะ
นี่แหละผอ.จะจำรถตัวเองไม่ได้อุ้ยเกือบชนเลยเธอระวังหน่อยสิ
พี่ฮะพี่ไปแซงใครมาเนี่ย
นี่แหละผอ.จะได้จำรถตัวเองไม่ได้
พี่กลางใหญ่เลย
เอาไปจอดไว้เธอ
ก่อน
อุ้ยเธอชนรถเราแล้ว
ไม่เป็นไรเธอ
เธอจอดดีๆสิ ถอยจอดดีๆระวังชนมอไซค์ฉัน เธอรถฉันพังหมดแล้วเนี่ย
ว่า ขอโทษ
จอดตรงนี้แหละอุ้ยรถผอ.เดินหน้าหน่อยโอเค ไปเราไปบอกผอ.กันว่าผอ.ทำไมรถผอ.เป็นสีนี้
เราบอกว่าฉันจะบอกอย่างนี้ดีกว่าผอ.มีคนมาทาสีผอ.แล้ว
มีคนมาทาสีรถผอ.ใหม่เหรอ
ใช่
โอเคไป
เธอบอกได้ไหมฉัน บอกไม่ได้
ได้ได้เดี๋ยวฉันพูดเอง
เดี๋ยวเสียงแตกอีก
เธอไม่ต้องพูด
บอกขอรีเธอ
ไงมาแล้วผอ.ครับ
อะไร
คือเมื่อกี้เนี่ยครับ ตอนเราสองคนกำลังจะไปเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านน่ะ เราเห็นรถผอ.เป็นสีฟ้า
เอ้าใครมาทำกล้าดียังไงใครมาทำพวกเธอใช่ไหมทำอ่ะที่เธอเฝ้ารถฉันบอกว่าให้เฝ้ารถฉันไง
พวกเราไม่ได้ทำพวกเราแค่ไปเอามอเตอร์ไซค์เฉยๆแล้วเราก็เห็นรถมันเป็นสีฟ้าก็เลยรีบมาบอกผอ.
เฮ้ยนายพาไปดูดิ
ไม่รู้ว่าห้องไหนทำแต่พวกเราไม่ได้ทำครับผอ.
เอ๊ะห้องเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้เขาฉันเห็นเขาออกไปข้างนอกอ่ะ ออกไปข้างนอกอ่ะผอ.
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่พวกเราสองคนยืนยันว่าไม่ได้ทำแน่นอน
เขาน่าจะเอาไปเปลี่ยนสีมั้งผอ.ผอ.เนี่ย
เอ๊ะใครทำรถของฉันเป็นแบบนี้
ไม่รู้
พวกเธอสองคนหรือเปล่า
ไม่ใช่
อย่าให้ฉันรู้นะเดี๋ยวฉันจะให้สอบตกทุกคนเลยให้ซ้ำชั้นให้เข็ด
คนห้องอื่น
ไปกันเถอะเธอเราหนีเถอะผอ.กำลังโมโหรีบไปดีกว่า
หนูขอตัวไป กลับบ้านก่อนนะคะหนูไม่รู้ค่ะ
อย่าให้รู้นะว่าพวกเธอสองคนทำอ่ะ